สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษทรงครองราชย์ยาวนาน เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดสำหรับสหราชอาณาจักรนะคะ และประชาชนก็ได้รับรู้ถึงการทรงงานอย่างหนักของพระองค์ โดยเฉพาะเป็นช่วงเวลาที่สังคมของอังกฤษได้เผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมากตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและเกิดสงครามฟอล์กแลนด์ในยุคของอดีตนายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ต แทชเชอร์จนมาถึงช่วงวิกฤตในยุคปัจจุบันช่วงโควิด สิบเก้า ที่ได้เห็นพระองค์ทรงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางและ มีส่วนร่วมในการทรงงานกับนายกรัฐมนตรีในหลายๆยุคค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันธรโยธาสมุทรค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายน เมื่อ เก้าสิบหก ปีที่แล้ว เจ้าหญิงเอลิซาเบธ อเล็กซานดรา แมรี่ วินเซอร์ พระธิดาองค์โตของเจ้าชายอัลเบิร์ต ดยุคแห่งยอร์ก หรือพระเจ้าจอร์จที่หก และเลดี้อลิซาเบธ โบลส์ไลออน ดัชเชสแห่งยอร์ก ทรงเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าจอร์จที่ห้า ในฐานะรัชทายาทอันดับที่สาม เวลานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าพระองค์จะได้เสด็จขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีนาถที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดของอังกฤษ เมื่อพระชนมายุ สิบ ปี การสละราชบัลลังก์ของพระปิตุลา พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปด และการขึ้นครองราชย์ของพระบิดาพระเจ้าจอร์จที่หก สำหรับเจ้าหญิงน้อยหรือลิลี่เบธ อาจจะทรงเห็นว่าอนาคตการขึ้นครองบัลลังก์ต่อจากพระบิดายังคงเป็นเรื่องห่างไกล ได้เขียนบรรยายพระราชพิธีไว้ว่าช่างแสนวิเศษเหลือเกิน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เจ้าหญิงอลิซาเบธทรงอาสาเข้าร่วมหน่วยรับใช้ดินแดนพิเศษ เรียนรู้การขับรถ การเป็นช่างยนต์ และทรงทำหน้าที่ช่างซ่อมบำรุงรถบรรทุก ในวัย ยี่สิบเอ็ด แม้จะมีเสียงคัดค้านอย่างมาก แต่ท้ายที่สุดทรงได้อภิเษกสมรสกับเรือโทฟิลิปส์ เมาท์เบทเทน หรือเจ้าชายฟิลิปแห่งกรีซ ที่ทรงพบรักกันตั้งแต่วัย สิบสาม ในภายหลังได้รับการสถาปนาเป็นดยุคแห่งเอเดนบะระ ทรงมีรัชทายาทสี่พระองค์ คือเจ้าฟ้าชายชาลส์ หรือกษัตริย์ชาลส์ที่สาม เจ้าหญิงแอน เจ้าชายแอนดรู และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด หลังอภิเษกสมรสได้ราวสี่ปี พระพลานามัยของพระเจ้าจอร์จที่หกเสื่อมถอยลง เจ้าหญิงอลิซาเบธทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเคนยา
The tragic news reached Princess Elizabeth and her husband while in Kenya,
และประทับบนบ้านต้นไม้
and the new Queen, Queen Elizabeth the Second emerged.
พระองค์ทรงได้รับข่าวการเสด็จสวรรคตของพระเจ้าจอร์จ
With perfect
นั่นหมายถึงพระองค์คือสมเด็จพระราชินีนาถพระองค์ใหม่ทันที แต่การขึ้นครองราชย์ของพระองค์เกิดขึ้นท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสถานการณ์โลก จักรวรรดิอังกฤษมาถึงจุดสิ้นสุด หลายประเทศได้รับเอกราชและแยกตัวเป็นอิสระ ขณะเดียวกันภายในประเทศทรงต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเมืองและความเชื่อมั่นต่อราชวงศ์ไปจนถึงเหตุเพลิงไหม้พระราชวังวินเซอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เคยมีพระราชดำรัสว่าเป็นปีที่เลวร้าย
nineteen ninety-two is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. <clears throat> In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis.
สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เสด็จขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ประเทศได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สอง
My government's priority is to secure the best possible deal
ตั้งแต่สหราช อาณาจักรเข้า จนกระทั่งออกจากการเป็น
as the country leaves the European Union.
สมาชิกสหภาพยุโรป ทรงรับรองนายกรัฐมนตรีอังกฤษ สิบห้า คนตั้งแต่วินสตันเชอร์ชิลจนถึงลิซทรัส และพบกับประธานาธิบดีสหรัฐ สิบสี่ คน ตั้งแต่ไอเซนฮาวจนถึงโจไบเดน ทรงพบกับผู้นำจีน ผู้นำรัสเซียหลายยุคหลายสมัย และได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักรและของโลกหลายครั้ง หลังสิ้นสุดสงครามอ่าวเปอร์เซีย ทรงเป็นกษัตริย์อังกฤษพระองค์แรกที่ได้มีพระราชดำรัสต่อสภาคองเกรสของสหรัฐ ทรงเป็นกษัตริย์อังกฤษพระองค์แรกที่เสด็จเยือนสาธารณรัฐไอร์แลนด์เรียกร้องให้ประนีประนอมต่อความขัดแย้งกับอังกฤษ พระราชกรณียกิจตลอดพระชนชีพไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากคำมั่นสัญญาที่ได้เคยให้ไว้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ว่าจะทรงอุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ประชาชน
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong.
ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน